สวัสดีค่ะ หนูชื่ออาโป หนูเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ย้ายมาโรงเรียนเลยพิทยาคมเป็นวันแรก แล้ววันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมของหนูด้วยค่ะ แต่ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนเลย ไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยเราได้บ้างหรือเปล่านะ
โรงเรียนเลยพิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ คือมันเกิดจากการที่เราเอาโรงเรียนสตรีเลยนะ ซึ่งเป็นหญิงล้วนกับสโมสรวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนชายล้วนเข้าด้วยกันเพื่อขยายครอบคลุมการศึกษาให้แก่นักเรียนทั้งชายหญิง มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดสิบเอ็ด ไร่ โดยในนี้มีนักเรียนทั้งหมด สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คน
ใครเนี่ย
ไปก่อนนะครับ ศาลเจ้าพ่อพิษณุพงษ์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนเลยพิษเลยก็ว่าได้ ทุกปีก่อนสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย ก็จะมีผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยนำมาดอกไม้ธูปเทียน โดยเฉพาะ น้ำแดง มาถวายให้กับเจ้าพ่อพิษณุพงษ์เพื่อบนบานศาลกล่าวให้การสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ เนี่ยเป็นไปได้ลุล่วงดั่งใจหมาย
แล้วเป็นใครเนี่ย
ไปก่อนนะครับ
โห ต้นอะไรเนี่ย ทำไมใหญ่จัง อีกแล้วเหรอเนี่ย
ต้นจามจุรีนะครับหรือในชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือซามาเนอานซาเมนถูกจัดอยู่ในวงถั่ว เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่พิเศษมีเรือนยอดแผ่กว้างและแบนเป็นพุ่มใหญ่ใบเนี่ยสามารถพับปิดได้นะในเวลากลางคืนแล้วก็เวลาแดดจัดโดยที่มันจะออกดอกผลิบานเป็นสีชมพูอมม่วงรวมกันเป็นช่อคล้ายกับดอกไม้ไฟโดยจามจุรีเนี่ยมีความหมายในการศึกษาว่าเป็นความรู้และความยั่งยืนในการเรียนรู้
แล้วเป็นใคร
ลาก่อนนะครับ
เก็บบอลให้หน่อยครับ
ประเดี๋ยว การเตะลูกบอลเนี่ยคือการส่งถ่ายพลังงานจลน์จากขาเท้าสู่ลูกบอลถ้าอยากให้บอลที่เตะนั้นพุ่งเร็วแรงแล้วก็เราจะต้องส่งพลังงานจลน์เข้าไปที่ลูกบอลให้มากขึ้นโดยสูตรการคำนวณพลังงานจลน์ก็มีอยู่ว่าหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสองโดยมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูล ลองดูสิ เอาเป็นว่า ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ ท่าสะบัดมือเมื่อกี้คลับคล้ายคลับคลากับท่าสะบัดจีบนะครับ โดยลักษณะของมือนั้นจะเป็นลักษณะจีบคว่ำหรือจีบหงาย เป็นส่วนหนึ่งของนาฏยศัพท์ซึ่งแสดงถึงส่วนของมือ
แล้วมาทำไมเนี่ย
ไปก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมโรงเรียนเรากว้างแบบนี้เนี่ย อ่านี่รูปปั้นอะไรเนี่ย อ๋อ
Questo uomo lo è Galileo di Vincenzo Bonaiuti di Galilei. È troppo lungo? Lui è Galileo Galilei,
พูด อะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
astronomo.
หล่อมากเลยอ่ะ
ร่างกายเราจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา สารนี้ทำให้หน้าเราแดงขึ้น ผิวแดงขึ้น ร่างกายสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น เราปกปิดมันไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้สึกได้ว่าหัวใจเราสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น เต้นแรงขึ้น หายใจหอบถี่ เหงื่อแตกพลั่ก เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังมีความรัก
หรือว่าแค่แดดร้อนปะ แล้วสรุปเป็นใครเนี่ย
จริงๆแล้วผมคือ
วันนี้หนูได้รู้แล้วว่าโรงเรียนแห่งนี้เปรียบเสมือนเมืองแห่งการเรียนรู้ ทำให้หนูได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา และได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ขอบคุณนะคะ เลยพิทยาคม